สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำสิ่งใดในวันนี้ ขอให้ทุกคนหลับตาลงสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกเบาๆ วันนี้เป็นของขวัญที่จักรวาลมอบให้เราอีกครั้ง ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาคือโอกาสใหม่ที่จะสร้างสิ่งดีๆในชีวิต ลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันขอบคุณที่ฉันได้มีลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีโอกาสทำสิ่งดีๆ ขอบคุณที่ฉันมีร่างกายที่พร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้า ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันที่ช่วยทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ขอบคุณทุกเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันขอบคุณตัวเองที่รักและเมตตาดูแลตัวเองในทุกๆวัน เมื่อเรารู้สึกขอบคุณ จักรวาลจะตอบกลับด้วยพลังงานที่สอดคล้องกัน สิ่งดีๆจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น วันนี้ลองยิ้มให้ตัวเอง และยิ้มให้กับโลกใบนี้ และเชื่อว่าทุกสิ่งที่กำลังรอเราอยู่ในวันนี้ จะนำพาความสุข ความสำเร็จ และโอกาสใหม่ๆ เข้ามาหาคุณ อย่าลืมนะคะ ตามกฎแรงดึงดูด สิ่งที่เรารู้สึก สิ่งที่เราคิด จะกลายเป็นสิ่งที่เราดึงดูด ให้เราเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกขอบคุณ และความคิดบวก วันของเราก็จะเต็มไปด้วยพลังงานดีๆค่ะ ดังนั้นวันนี้ ฉันขอบคุณตัวเอง ฉันขอบคุณโลกใบนี้ ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่กำลังจะมาถึง ขอให้ทุกคนมีเช้าที่สดใส เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและพลังงานดีๆ วันนี้เราจะสร้างปาฏิหาริย์ของเราเองค่ะ ขอบคุณสำหรับตอนเช้า ขอบคุณสำหรับวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ